สวัสดีครับ ผมบ่าวเวศน์ยโสธรครับช่องยูทูบครับ มื้อนี้ตรุษจีนครับโรงงานจัดให้งบมาเลี้ยงกินกันครับ มีหลายอย่างเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเล่นกีฬาแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายกีฬาให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่พ่อครัวเฮานี่ลาบเป็ด หันพอดี FC เนี่ย
สวัสดีครับ ลาบเป็ด
มือเพิ่นกะ ซอยเป็ดอยู่นะครับเนาะโอ้ยมึงดิ
โอ้ย
หลายๆอย่างพี่น้องหลายๆอย่าง โรงงานให้งบไว้อันนี้กินจุดกินกันนะครับเพราะมันหยุดหลายมื้อ
ซ่องแดงพ่อเยเสื้อเพิ่นมักซ่องแดงครับ
ตุ่มโฮมกันครับต้าถงครับต้าถงครับ
แดงตุ๊ดจีนนี่เด้อซ่องแดงจากแดงเด้อซ่องแดงเด้อเช่เช่รับไปแดงแต่เด้อ
กับข้าวกับน้ำครับมันมีหลายอย่างลาบเป็ด ก้อยงัวจุก็มีครับพี่น้องนี่คุณปลัดใหญ่เฮา ท่านอาวุโส
อีกแล้ว
สวัสดี FC เนี่ยสวัสดี FC เนี่ยทุกคนเนี่ย สวัสดีครับ นี่ปีศาจสุรา หัวหน้าใหญ่ ทุกคน
ผู้ใดเป็นแฟน FC มันเนี่ย
เออ
วงเชียงมา หวานลืมหัวตัวเลย
เก็บของก็นำไอ้หนุ่มยังไง
เลยมันเจอตาวัดอ่ะนะโอ้
หวัดดี FC เนี่ย หวัดดีเมียนำ
สวัสดีครับเมีย
เอ้ เดี๋ยวก็เข้ากันเงี้ยมัน หยุดกินครับเลิกหยุดแล้วครับหยุดแต่หมู่บ้านแหละหมู่บ้านก็เฮ็ดโอแต่มื้อนี้ก็ วันอาทิตย์ก็ต้องหยุด โอ้ปีนี้เพิ่นเขาเจ้าโอหลายนะครับ บ่ได้ ผู้หยุดมื้อเดียวก็มีผู้หยุดสองมื้อก็มีผู้หยุดสี่มื้อก็มี <laughs> แล้วแต่แผนกมีงานนะครับนะ
ครับวิสกี้
วิสกี้ครับ มีกินกันนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยาแก้ไอยาแก้ไอ
บอกเขาด้วยว่าอันนี้คือปลอดโควิดนะครับโดน swab มาแล้วทุกคนนะครับ โดน swab มาแล้วนะครับเดี๋ยวเกิดดราม่า
มัน ก่อน
ผ่านการตรวจมาแล้ว
ตอนนี้เฮาก็รอฉีดวัคซีนอยู่ครับก็เอาต้นนี้ละ ล้างปอดล้างไตออกไปซะก่อน ก่อนมันสิเชื้อสิเข้ามาหาเฮาเอาไปป้องกัน <laughs> แม่นว่า นั่น วิเชียรได้หยังวิเชียร
กำลังจะทำเนื้อย่างครับ
โอ้นี่เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
นี่เนื้อย่างเนาะ
เอาไว้สักครับ
ไอ้นี่ลาบเป็ด
เดี๋ยวอันนี้จะไว้หลัง
เนื้อย่างเฮ็ดน้ำจิ้มบ่จะเฮ็ดน้ำจิ้มบ่ โอ้ยครับ มันสิมีเนื้อย่างครับมีเนื้อย่าง คุณน่ะ
ได้ยอดเงินจาก YouTube แกบอกพี่ แกแขวะพี่อยู่
เด้อ
ถ้าเปิดช่องไม่ได้ล้างเลยเนาะไล่ไหน
เอ๊ะ ยังบ่ทันไปใส่มาใส่อยู่
ถ้าแต่ไม่ได้ไล่ได้ยูทูบก็เรียกกูได้เดียว ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ บอกช่วยกดไลค์กดแชร์ โทรศัพท์ผู้ใดมี โทรศัพท์ผู้ใดอยู่ไหน เอามากดไลค์
วางแผนไว้เรียบร้อยเลย
ผู้เขามากดให้ เขามากดให้
ไปเกณฑ์คนมากดไลค์ ช่วยกันดู
บักโจ้ไปไสบักโจ้
โจ้ไปข้างนอก
เห็นแต่อยู่นี่นะ
มันจะเป็นหยัง
หาโทรศัพท์
มันจะไปอยู่บ่ มันบอกหนาวหนาวอยู่กี่
เดี๋ยวได้บอกมาเอาตะเกียบเอา
ตอนนี้เฮา
อันนั้น
โอ้ พี่น้องอบอุ่นครับ มื้อนี้หมู่อบอุ่น หมอลำก็มีนะครับ หมอลำเฮา นี่ หมอลำลูกอีสาน 100% เครื่องเสียง ทิวมิวสิกซาวด์
คิวโทรหาดิ จังได๋จะได้